สวัสดีครับผมมาร์ค ภคพงศ์นะครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับก็ก็ประกอบอาชีพครูครับผมด้วยความที่ว่าเราเกิดมาเรามีพันธุกรรมเนี่ยเป็นคนที่หัวเถิกเนาะคือทั้งบ้านนะครับตระกูลผู้ชายเนี่ยก็จะมีลักษณะของหน้าผากที่กว้างมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วนะครับมันมีปัญหาเรื่องของความเครียดที่เข้ามาเพิ่มเติมเกิดขึ้นนะครับก็คือว่ามันทำให้เรารู้สึกว่ามันมีลักษณะที่เว้าขึ้นไปก็มีลักษณะของผมบางที่มันมากยิ่งขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเราได้รับการ cheer up จากที่บ้านมาตลอดว่ามันไม่เป็นไรมันมันเป็นเอกลักษณ์ของตระกูลเราอะไรเงี้ยครับแต่พอวันนึงเรารู้สึกว่ามันมีนวัตกรรมอะไรที่มันสามารถที่จะช่วยเพื่อเพิ่มความมั่นใจของตัวเราได้แล้วก็มันออกแบบลักษณะของรูปหน้าในแบบที่เราชอบได้มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราตัดสินใจเข้ามาปลูกผมนั่นเองครับผมเราจำเป็นที่จะต้องหาข้อมูลตัวผมเองผมก็พยายามหาข้อมูลแล้วก็ search หาทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่ผมเลือกเกศาคลินิกเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันมีลักษณะของราคาที่ผมสามารถที่จะรับได้สิ่งที่สำคัญในการที่ผมจะตัดสินใจนะครับคุณหมอเนี่ยเขาให้คำแนะนำที่ค่อนข้างดีนะครับทางคลินิกมีลักษณะที่ดูน่าเชื่อถือนะครับแล้วก็มีความสะอาดผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็จะมีเคสรีวิวต่างๆหรือว่ามีการรีวิวจากคนไข้นะครับที่ได้มาปลูกแล้วก็ทำให้เชื่อมั่นในคลินิกมากยิ่งขึ้นครับผมก็เลือกเป็นเทคนิค เอ็น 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 นั่นเองนะครับจะเป็น signature ของทางเกศาคลินิกนะครับการที่ปลูกผมให้ดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดจะมีลักษณะของการที่ปลูกเป็นผมเส้นเดี่ยวข้างหน้าก่อนเรียกว่าความหนาแน่นที่เข้าไปข้างด้านในนะครับให้มีความเป็นธรรมชาติที่สุดนั่นเองครับผม ตอนนี้ก็ปลูกได้สองสัปดาห์แล้วครับผมก็วันนี้นะครับก็จะเข้ามา follow up นะครับมีการแกะสะเก็ดนะครับบริเวณที่เราได้ปลูกเข้าไปจะมีการฉายแสงนะครับเป็นการกระตุ้นรากผมของเรานะครับรู้สึก happy มากนะครับคนรอบข้างเนี่ยรู้สึกว่าดีใจกับเรามากกว่าตัวเองด้วยซ้ำนะครับมีคนแบบเดินเข้ามาแล้วก็มาช่วยเราทำแผลในช่วงแรกๆแล้วเขาก็ยิ้มแล้วเขาก็รู้สึกว่าดีใจกับเรามากๆมันมีผมขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้เรารู้สึกดูหน้าเด็กลงเสริมความมั่นใจให้กับตัวเองได้มากขึ้นนะครับหลังจากตอนที่เราปลูกไปนะครับเรารู้สึกเราเจ็บบ้างนะครับแล้วก็อาจจะกังวลบางครั้งจริงๆแล้วเนี่ยครับทางคลินิกของเกศาครับค่อนข้างที่จะมีระบบแบบสงสัยอะไรนะครับทางแอดมินนะครับตอบเร็วมากแล้วก็ให้คำปรึกษาให้ความมั่นใจของเราได้ดีมากๆเลยครับผม